อือไอ้ยาลังกะเฮ้ยยา
ใจ
ดังดังดังโอ้ อือดังแล้ว ไอ้ยาลังกะ ช่องผมนี่ไม่รู้มันปลื้อนี่ครับมันดังต่างจองเลย <laughs> ปั๊บดินมันดินมันแบบคล้ายๆว่าดินมันแข็งมันแล้วนะครับเพื่อนๆมันไม่มีน้ำ อือฮึ ฮ่าตีหลังคา สวัสดีครับพบกับผมเด็กในมงกดีเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้ผมขึ้นมาอยู่บนเขานะครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากแล้วนะครับคลิปนี้ก็คืออ่าต้นเสน่ห์จันทร์นะครับว่างๆไม่รู้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าที่ว่าที่เด็ดนะคือครับว่าว่าที่ผมจะบอกเพื่อนๆว่าคลิปที่ผมลงไปในป่าคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าตั้งเข้มนอนป่า ซึ่งไปพบเมืองเขานะครับ อันนั้นนั่นเป็นเมืองเล็กนะครับมีคนบอก เมืองใหญ่มันจะมีบ้านพักนะครับหลายหลังนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่หลัง แต่ว่าที่สำคัญก็คือมันมีเรแล้วก็ มันมีของแปลกๆนะครับมีเรทองคำมีเรอะไรหลายอย่างนะครับอินก็พูดกัน ซึ่งก็มีเครื่องนะครับห้องเก็บเครื่องห้องเก็บเครื่องมือ แล้วก็ของที่ว่าเขาไม่ค้นไปนะครับเป็นตามที่ปียังมีอีกเยอะนะครับ ซึ่งเห็นว่ามีหญ้ากลุ่มเต็มหมดเลยนะครับเป็นบ่อเล็กๆเย้ยมั่งเล็กมั่งลึกเป็นสามสิบเมตรยี่สิบเมตร อะไรความลึกมันมีมากนะครับ แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างใน ก็ผมมีไอเดียจริงๆนะครับ ถ้าคลิปที่แล้วที่นอนป่านะครับ ช่วยกันแชร์ถึงล้านวิวนะครับถ้าล้านวิวผมจะซื้อเครื่องสแกนทอง นะครับติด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 สแกนทองสแกนเร สแกนเล็กนะครับ ซื้อโดยเฉพาะกับงานล้านวิวเลยนะครับถ้าได้ล้านวิวคลิปที่ผ่านมานะครับได้ล้านวิวคลิปนอนป่านะครับ ได้ล้านวิวผมจะซื้อเครื่องซื้อเครื่องสแกนทอง เพื่อเพื่อนๆเลยนะครับเดี๋ยวก็ทำคลิป เดี๋ยวผมจะ พาคนรู้เส้นทางนะครับเดินไป แล้วก็ทำคลิปนอนที่นั้นเลยนะครับ จะกล้าว่าจะไปกันหลายคนนะครับช่วยกันแชร์นะครับ ซึ่งเรื่องแจกต้นไม้นะครับจะซุ่มแจกหลังปีใหม่นะครับแจกเรื่อยๆแจกทุกวันช่วยกันแชร์ด้วยนะครับผม กล้ามาดูต้นเรกกันนะครับเร่งมากเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ต้นเรก เสน่ห์จันอะไรนี่เพื่อนๆนี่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  ลังใบก็ มันเปลกเปลกนะครับเปลกประหลาดถูกต้นเลยนะครับนี่นี่ เอาไปเลี้ยงเล่นๆได้นะครับ โอ้สวยสวย นี่มันเสน่ห์จันอะไรนี่แต่รูๆมันเป็นเสน่ห์จันดำนะครับเพื่อนๆดำป้านะครับ เห็นบางคนก็แยกเต่าเกียรเต่าไรผมก็ไม่รู้นะแต่ผมรู้มาว่าเป็นเสน่ห์จันทร์นะครับ ถึงผมจะเล่งดักไว้ก่อนนะครับมีคนว่าผมก็หลายคน คือเสน่ห์จันทร์เนี่ยผมตาที่รู้มาการดำกับเสน่ห์จันทร์ดำการแดงเสน่ห์จันทร์แดง การเลื่องก็คือเสน่ห์จันทร์เลื่องนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย ทุกเดชจัดกับการจะเปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับ ถ้าผิดพลาดเป็นผือผมก็ขออภัยด้วยนะครับใครมีความรู้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์นะครับอย่ามาด่าผมแล้วนะครับว่ามีคนมาพูดว่าผมหลายคนกัน ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ว่าพูดไปเพราะว่าผมก็อึดอัดใจนะครับเพราะว่าข้อว่าผมศึกษาให้ดี ผมก็ศึกษาตามที่ผมรู้นะครับผมก็พูดประจำเลยว่า คลิปที่ผมลงไปเนี่ย ไอ้เรื่องผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับใครมีความรู้ก็ช่วยชี้แนะอย่ามาด่าผมนะครับช่วยชี้แนะได้นะครับบอกว่าเออปีนี้ไม่ใช่ได้ปะเนี่ยเออก็บอกกันได้นะครับผมโอ้ตอนแรกผมต้นแล้ว ตอนนี้จันดำนะครับ ถึงผมผมจบ ก็ผมเล่นยับยับนะครับ ต้นไปเลยนะครับอืม ไม่ต้องไปกลัวมันครับอืมดู ใบอยู่เปลกมานะครับเส้นนี้จันตัวนี้ ล่างใบก็อยู่เหมือนเกล็ดเตาเลยนะครับ น่า ยังกาใจอยู่ครับถ้าว่าไปถึงความคิดเคยอะไรเป็นเผือผมก็โทษด้วยนะครับผมผมก็ทำเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับให้เพื่อนๆได้ดู นะครับคลิปนี้ผมทำเพื่อความบันเทิงนะครับ สร้างมาเพื่อว่าความสนุก กับคนที่ว่าอยู่บ้านไม่ได้เคยไม่เคยไปในป่าไม่เคยหาไม้ด่างครับให้เขาได้รู้ว่าการหาไม้ด่างมันหายากขนาดไหนอะไรเป็นผือหรือว่าให้ดูแล้วผ่อนคลายนะครับไม่ใช่ว่าเอาจริงเอาจังอะไรมากนะครับ ก็ตามมาดูกันเลยนะครับผม กาเพื่อนๆผมมีอะไรโชว์แววๆนะครับไม่รู้ดังไม่ดังนะครับตั้งต้นไม้ไปก่อนอืมอืมแล้วที่ลังกาแล้วตาจะลังกา คือวันนี้นะครับ จะห้าแบบสนุกสนุกนะครับ ถ้าพบดังก็คือคือว่าดีนะครับผม แววแววอันไหนเลียววะอยู่ไหนเลียวเดี๋ยวตอนถ้าตอนแรกมา ผมก็พอว่าบุกมาก็กลัวเอฟนะครับเพื่อนๆจะลังกา น้อยนี่รุงรังเม็ดไม่จ่ายไม่ดัง ไหนไปจะลังกาอะไรนี่ท่านี่ฉันได้ลาวอยู่แบบนี้ อืม อืมลูกตากลองเลยครับอีเมีย โอ้นี่ช่วยปะนี่ ปะนี้ผมเอาลาวนี่ปะนี้ ตากลองลงไม่ได้นะครับ อืม เห็นมันอยู่แปลกๆโอเคครับเดี๋ยว ผมแควกขึ้นมาให้ดูนะครับผม ก็ไปรอดูข้างบนกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ไอ้ต้นนี้ผมมาห้องแล้วนะครับเพื่อนๆมันอยู่มันไกลนะครับ มันอยู่ข้างจันทโครบนะครับน่าจะจันทโครบนะ จันทโครบเหมือนนั่นแหละมันนั่นแหละ แต่มันไกลนะครับเพื่อนๆ ต้นนี้สวยนะครับไกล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  หรือว่าผิดพลาดเป็นผือก็ก็ไปนะครับ แต่ว่าผมมันก็เละไกลคลึงกับจันทโครบนะครับ หรือว่าเป็นจันทร์อื่นผมก็ไม่รู้ ตอนนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับแต่มันอยู่เขผมก็ ว่าไปนี่ ครับแต่สวยนะครับจบแล้วตอนนี้เอา กา เดี๋ยวผมเดินไปสำรวจข้างหน้านะครับว่ามีมั้งไม้นะครับที่ว่าต้นที่ว่าข้าวตากรรมการนะครับ กาเดินมาดูเลยนะครับผม โอ้ มีจังหู ครับเพื่อนๆตรงนี้ มีกล้องแปลกแล้วนะครับ กวักพระพรหมนะครับนี่ลายข้าวก็อยู่ตรงกลางนะครับ นี่แปลกเหมือนกันกวักพระพรหมปลาปลาลายแบบนี้นะครับไม่ค่อยมีนะครับส่วนมาก นี่แปลกนะครับตอนนี้แปลก เดี๋ยวก็ดูดูนะ นู่ มีหมาโผล่กัน รู้สึกนี่จะได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูเก๋ๆดีวะ อืม โอ้โหนี่สวยหมาโผล่ จันดำนะครับ สวยสวย ด่างมีไม้ นี่จันดำเป้นะครับย่อมนี้ ด่างไม่มีนะครับ กาเดี๋ยวผมไหวห้าเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวแต่ว่าพบต้นช่วยๆกาเดี๋ยวคอย ไปดูกันนะครับ กาโอเคนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงอีกสีข้องป่ายางนะครับ ก็มาดูต้นเรชูนี่นะครับ ผมไม่รู้จักนะครับแต่ว่าดอกมันสวยเวลามันออกดอก นี่ต้นนี้ ดอกสีเหลืองนะครับ เป็นโชเป็นโชนะครับ ผมไม่รู้จักไม่รู้ต้นอะไร สวยนะครับต้นนี้ เดี๋ยวก็เดินมาเรื่อยๆเลยครับตรงนี้มันพบดงเสน่ห์จันทร์เลย อันนี้ก็เรื่อยหลากวัก ก็ นี่อันนี้ก็สวย นะครับ มาดูเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์นี่ก็สวยนะครับจันดำ ก็วันนี้ยังไม่เป็นตีหน้าพอใจสักเท่าไรนะครับไม่พบต้นสวยเลย เออ วันนี้ไม่ค่อย พอใจเท่าไรนะครับ ก็มาดูต้นนี้นะครับเพื่อนๆเห็นเปลกจังครับเหมือนด่างนะครับ ด่างอะไรปะนี่ ด่างทองด่างเต้า ด่างไม้อะ มันมันเป็นอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ด่างแต่ว่ามันมีขอบข้างเหมือนด่างนะครับ พอก็ช่วยไปอีกแบบนะอันนี้ก็ด่างงดนะครับ ไม่มีด่างเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้กลายนะครับ จันดำกลายนะครับ เคลๆอันนี้ช่วยผมวะ นี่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 ยอดมัน ด่างไม้เป็นเพื่อนวานี่ เคี่ยวบนน้ำตาลนะครับยอดมัน นี่สวย ด่างไม่ด่างผมไม่รู้นะครับอันนี้เลยไม่รู้นะครับ เห็นว่าผมเห็นมันสวยดีนะครับโอ้ตรงนี้ก็สวยนัดนี่ จ้ะ อันนี้กลายเพ่นะครับตรงนี้ อันนี้จันนะครับ จันดำเพ่นะครับส่วนมากตรงนี้นี่ยอดเรื่องกลาย โอ้ เดี๋ยวผมเอาต้นไม้ตั้งตรงนั้นก่อนนะครับถึงขึ้นไปเลยข้างบนดีว่านะครับผม กาตามมาเลยนะครับ ก็โอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นมาสวดยางนะครับเมื่อกี้ผมตั้งต้นไม้ไว้ข้างหลัง ถึงว่าเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนนะครับก่อนนี้กลับบ้านห้าเรื่อยๆนะครับ เล่ตรงนี้นะครับมีด่างไหม ผมจะพยายามให้ผมด่างไม่ยอมครับนะครับ นี่ก็เย็นแล้วข้าวเสียงก็ไม่กินดียันลังกะ ฮ่า แต่นี่จะในเรื่อยนี่ มาไม้นะครับ ข้างบนนู้นก็จะนี่จันปีนะครับ ไอ้ยาเดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆ ตามมาเรื่อยๆนะครับ นู่นข้างบนนู่นก็จะนี่จันปีนะครับ
มีระงดด้วย
ข้างบนนู่นก็มีรังมดด้วยนะครับ จ้าเดี๋ยวเราจะเล่เรื่อยๆนะครับว่ามีด่างไหม อือไอ้ยาลังกะเฮ้ยยา
ใจ
ด่างด่างด่างโอ้อืม ไอ้ยาเจอแล้วเพื่อนๆเนอะ ไอ้ยาอู้ช่องต้นช่องต้น ช่วยกัดตรงนี้มันต้องมีด่างต้นเยอะเลยกันนั้น อะไรช่วยแบบนั้นไอ้ยาคุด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  ไหวไม่ได้แบบนี้ไหวไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวคุดกันเลยนะครับผม เดี๋ยวก็ไปชมตอนคุดเสร็จดีว่านะครับอย่าดีใจอย่างแรงพบแล้วล้านนะครับตอนนี้ ตอนนี้สิบเจ็ดแปดล้านนะครับตอนนี้ โอ้ดู ต้องคุดแล้วนะครับตอนนี้ อืม
ดูสิ
ไอ้ยลังกาช่วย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  ก็เดี๋ยวไปดูตอนดีว่าคุดเสร็จกันดีว่านะครับผมโอเคนะครับ ยลังกาได้มาแล้วเพื่อนๆเนอะ โอ้มันต้นไหนกันแน่นี่ตึงต้นเหมมันไม่ด่าง มันไม่ใช่ต้นเหมมันจ้ะ แต่ต้นลูกมันด่างนี่มันต้นผันผือนี่ผมไม่เข้าใจกันอย่าด่างสวยอย่างแรงเลยเพื่อนๆเนอะ จะจะจะออกไปก่อนลูกยาง อย่านะอย่านะ อย่านะโอ้ย ฮ่า อย่าลังกาโอ้ยชอบใจอย่างแรง สวยนะครับต้นนี้ ผมว่าพาไปตั้งปันนี้กันต้นนู้ เอาไปปันนี้เลยเพื่อนๆอ๋อ ยาลังกา ด่างด่างนะครับ กา พูดถึงวันนี้สำเร็จแล้วนะครับผม อ่านี่ตั้งอันนี้ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเดินไปเลยควายนู่นดีวะ โอ้ดีใจอย่างแรงเลยเพื่อนๆนะอย่ากามาเล่ตรงนี้กันแล้วนะครับมีดไม่ยอมตุ้มแล้วทีนี้ โอ้ตุ้มเปล่ามาแล้วไอ้ยันลังกะ นี่ดูตา ด่างทองไม้นี่ตัวนี้มันเลยดูว่ามีผิวครับด่างดูด้วยนะครับ แต่ก็สวยดีนะครับ ไม่รู้ด่างอะไรหรือว่าไม่ด่างก็ไม่รู้ สวยดีสวยดีตัวนี้ก็ ไอ้ยาเลยปบต้นช่วยช่วยพี่แล้วนี่ เมื่อกี้หน้าง้อยแล้วหน้าก้อยมาแล้วนะครับว่า นึกว่าไม่พอไปได้เร็วนี่ ไอ้ยา อย่าจากต้นเหลาที่ช่วยช่วยด่างข้าวข้าวงามงามพลับพลับ ฉันเดินตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
อะไรนี่
ไอ้ยาละกะ อะไรอ่ะ
ทะเลสนิทกัน
อ๋อ
ดู
ไอ้ไหน <laughs> โอ้เสน่ห์จันทร์ไอ้ยาลังกะ เสน่ห์จันทร์ด่างแล้วอ่ะเพื่อนๆอืมอะไรมันกุ๊กเป็นนี่วันนี้ เฮ้ยยานี่ลืมมาเลยครับจากหิวข้าวไม่หิวแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้วันนี้ได้ด่างข้าวมั่งด่างนี่มั่งด่างเรื่องมั่งไอ้ยาลังกะ หยดด่างไหม หยดเลยมันไม่ด่างล่ะลูกด่างใบหลางใบเดียว เอามาอีเมีย หืม
อันนี้ไม่ดัง
เดี๋ยวผมดูใบอื่นก่อนนะครับด่างไม้ถ้ามีเมียเมียมันเงียบ อีเมียตากล้องนะครับ น้อยมันด่างใบเดียวนะครับมาเลยเก๋ๆนี่ มาดูเลยนะครับท่านผู้ชม นี่มันด่างเรื่อง นี่กราบด่างยาวขึ้นบนนี้เลยนะครับนี่เรื่องตรงนี้ถึงกราบมัน เดี๋ยวใบหยดใบนี้ ใบหยดใบนี้โอ้ด่างกันนะเนี่ยมันมานี่ ใช่ไหม ใช่ไหม
เออวันนี้มันเป็นรอยด่าง ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่ใบนี้ด่างใช่ไหม อืมด่างใบเดียวเสียอารมณ์ใบยาลังกะ อืมเดี๋ยวรู้ว่าผมได้ด่างข้าวเลยนะครับวันนี้ ยาลังกะด่างข้าวแล้วลาเพื่อนๆจะเล่มาเรื่อยๆกับเจ้านี่ฉันฉันดำใบยาวขาดเจ้านี่ฉันดำอะไรแบบนี้อ่ะ โอ้ยาลังกะโอ้ยได้แล้วลาวอะไรนี่ โอ้กวักปลาพุ่มโอ้ยยา เห็บก็ไม่กลัวแล้ว เห็บก็ไม่กลัวแล้วกวักปลาพุ่มด่างนะครับได้แล้วลาวนะกวักปลาพุ่มด่าง นี่ด่างช่วยด้วย อืมด่างกี่ต้นสองต้นขุดขุดขุดมีดอยู่ไหนเลย ถุมไหนแหละมีดท่านผู้ชมผมถุมมาเดี๋ยวจะอยู่ไหนแหละ เอาดิดิดิ อืมดีใจนะครับโอ้ตาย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 ปันนี้ เดี๋ยวจะลังกะ ขุด ไหวเสยกับปันนี้ นี่อยู่ในหัวมัน ฉันจะขุดไปแล้ว อืม อืม สวยนะครับ วันนี้คือถือว่า จบหลักสูตรแล้วนะวันนี้นะครับ นี่เพื่อนๆคือว่าเพื่อนๆว่าใช้มันน่าง่ายขาดเลยแบบนี้ผมมาได้หัวเช้านะครับเพื่อนๆข้าวคือได้กินข้าวเช้าอย่างเดียวนะครับโอ้ยอลังกา ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆกวักพระพรมด่างนะครับ <coughs> อืม แต่ว่ามันแบบเหมือนกับมันเช่านะครับเพราะว่าอยู่บนเขามันไม่มีน้ำ โอเคผ่านเลยเดี๋ยวก็เดินเล่ท่านี้จันเรื่อยๆนะครับ ด่างไม้ อือด่างลาว ไอ้ยาลังกะ ช่องผมนี่ไม่รู้มันปลื้อนี่ครับมันดังต่างจองเลย <laughs> ดีใจมากๆวันนี้ได้ดังเข้ามั่งกวักพระพรมดังมั่งไอ้ยาจากว่าเช้าหน้าไม่สดชื่นนะครับวันนี้เจอด่างพันนี้คือถือว่าพันนะครับ ด่างทางโคนะครับ นี่ตอนนี้ใบล้างก็ด่างนะครับเด้ด่างเม็ดเลย ก็โอเคเดี๋ยว ผมกุดเดี๋ยวว่านะครับเดี๋ยวคอยไปชมตอนกุดเซ็ต อันนี้กวักพระพรมดังไว้นี่นะครับ ปั๊บดินมันดินมันแบบคล้ายๆว่าดินมันแข็งมาแล้วนะครับเพื่อนๆมันไม่มีน้ำ อือฮึ ฮ่าตีหลังคาเฮ้ย กูโตข้าจริงๆกูเล่ๆแล้วอย่าลังกะ หักผลเลยตอนนี้
เดี๋ยวเจอกันล่างปีกองเดียว
<laughs> เอ้ยอย่าลังกาเมียกากูเมนเออหักเลยแล้ว ดูหัดพลูวะ เดือนต้นด่างด้วย ต้นนี้ด่างไหมอันนี้ เพื่อนๆดูนะโอ้ไม่ด่างโครงขาต้นนี้ แต่โยนักเลยย่าโอ้ยนี่หักเลย ตายแน่ผมเพื่อนๆนะ เมียมันจ้องแล้วตอนนี้ ตายตายตกมันเลย หักเสียบางผลยำตีหลังคาพลูวะ กาปันนี้คุมแล้วเพื่อนๆนะยาทุกก้าเหม็นผม อืมตั้งไว้นี่ก่อนกาโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็รวบยอดได้ดูเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์นะครับ ด่างใต้ใบนะครับ จันทร์อะไรผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าการมันออกที่น้ำตาลไม้นะครับ นี่ด่างใต้ใบ ด่างใต้ใบใบยอดนะครับ นั่นนะ ด่างใต้ใบนะครับแล้วก็ จันกลายนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นจันอะไรนะครับมาโนราหรือว่าจันอะไรผมไม่ทราบจริงๆตอนนี้ แล้วก็ ตอนนี้ก็ด่างเหมือนกันนะครับนี่ ตอนนี้ก็ด่างนะครับ คือตอนนี้ยังไม่ก้าวหัวใจผมเลย ทอน แล้วก็กวักพระพรมด่างนะครับ ตอนหนึ่ง นะครับดูให้ดีนะครับ แล้วก็เสน่ห์จันทร์อ่าเปล็กๆนะครับใบมันเกล็ดเตานะครับ ไอ้ยลังกะ ตั้งมาก่อนแล้วก็กวักพระพรมนะครับนี่ด่าง แต่มันยับโจ้ๆเลยแหละเพราะว่า มันไม่มีน้ำบนเขานะครับมันไม่ถูกน้ำเลยพ่นเลงนานแล้วนะครับแล้วก็ต้นนี้นะครับด่างถูกใบเหมือนกันนะครับ แต่ตอนที่ผมขุดนะครับมันพลัดลงมาเยอะนักเลยอย่าเสียดายต้นที่จริงต้นเล็กนี่ก็ด่างนะครับด่างเล็กๆนะครับไม่ใช่เยอะ ไอ้อย่าเออเสียดายอย่างแรง เดี๋ยวมันก็แตกยอดไหมแต่ว่า โอ้เสียดายขาด ใบนี้ด่างไหมเนี่ยเดี๋ยวผมก็ดูอีก กามันด่างถูกใบนะครับด่างสวยด้วยตอนนี้ นะครับนี่กราบนี่ด่างยิดถึงมาด่างเย้ยด่างยอดนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวยอดต่อไปมันก็ต้องด่างเยอะกว่าเดิม ซึ่งกับใบเล็กนี่ก็ด่างนะครับนี่ด่างไปนะครับ อย่าเสียดายอย่างเลงยอดนะ นี่เดี๋ยวว่าปลาอีก ปลาอีกอย่ายกเดี๋ยวปลัดแล้ว นี่ด่างข้าวนะครับ อย่าลังกะด่างข้าวนะครับเพื่อนๆ โอ้บ้านเลยนะครับเสน่ห์จันทร์ด่างข้าวนะครับตอนนี้ ไอ้ยา วันนี้ สรุปว่าสำเร็จนะครับเพื่อนๆไอ้ยาลังกะ วันนี้ก็คือถือว่าผ่านนะครับมาด่างข้าวก็เจอด่างข้าวนะครับได้ตั้งตามใจที่ว่าผมคิดเลยนะครับวันนี้ ก็อย่าลืมนะครับที่ผมพูดไปตอนคลิปนะครับ คลิปที่แล้วนะครับถ้าล้านวิว เดี๋ยวผมจะซื้อเครื่องดูดเอ้ยเครื่องสแกนเรเครื่องสแกนทองนะครับ ไปหาทองไปหาเรบนเมืองคลานะครับเมืองเดี๋ยวผมไม่เคยไปทีนะครับ ก็มีหมู่บ้านบนเมืองด้วยนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแชร์กันเยอะๆนะครับผม หลังปีใหม่มีซุ่มแจกต้นไม้นะครับทุกวันนะครับผม แจกจนว่าไม้ที่บ้านผมจะหมดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ